ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ลั่นเอาให้ถึงน็อกศรีสะเกษมั่นใจลัดฟ้าดวลกำปั้น เจสซี่กระชากแชมป์ WBC ออกล่าแชมป์โลกเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกำปั้นขวัญใจชาวไทย ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่น ก่อนเดินทางต่อไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อเตรียมเก็บตัวทำศึกชิงแชมป์โลกกับเจสซี่โรดริเกซกำปั้นดาวรุ่งชาวสหรัฐในช่วงปลายเดือนนี้ โดยกำปั้นวัย สามสิบห้า ปีได้ออกเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ พร้อมกับเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการทีมโค้ชป๊อปโชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์และทีมงานเมื่อช่วงดึกวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมกันนี้อดีตแชมป์โลกชาวไทยได้เปิดใจถึงการชกไฟต์นี้ว่า แม้หลายคนจะมองว่าผมอายุมากถึง สามสิบห้า ปีแล้ว แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่ามันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลข ทุกอย่างมันอยู่ที่การเตรียมตัวและฝึกซ้อม ซึ่งครั้งนี้ผมมีการเตรียมตัวที่ดีมากๆ การเจอกับโรดริเกซที่เป็นมวยถนัดซ้าย ผมก็ได้มีการซ้อมกับมวยซ้ายเตรียมเอาไว้แล้ว ได้ลงนวมกับเพชร ซี พี เอฟ ก็เชื่อว่าครั้งนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการรับมือกับมวยแบบนี้ ผมก็อยากฝากถึงโรดริเกซว่าผมเป็นฝ่ายเอาชนะให้ได้ และถ้าเป็นไปได้ก็ตั้งเป้าจะชนะน็อกเลย ไม่ต้องไปตัดสินกันที่คะแนน ส่วนตัวมั่นใจว่าจะนำเข็มขัดแชมป์โลกกลับมาเป็นของขวัญให้กับแฟนๆชาวไทย นักชกขวัญใจชาวไทยเปิดใจก่อนบินออกล่าแชมป์ สำหรับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นมีกำหนดจะชิงแชมป์โลกกับเจสซี่โรดริเกซแชมป์โลกซุปเปอร์ฟลายเวทสภามวยโลก WBC ที่สังเวียนทิชพอร์ตอารีนารัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ช่องไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด